Happy birthday to you อธิษฐานนะลูก ห้าขวบ
กินได้แล้ว
เฮ้ยแก่ก่อนอวยพรกันดิ อ่ะแก่ที่หนึ่ง ฮะแก่ที่หนึ่ง แก่
อวยมาอวยมาแล้ว
อวยพรอะไรไว้ วันนี้วันเกิดน้องเตยนะคะ อวยอวยพรค่ะ
ยังไม่ได้นึกค่ะ ขอให้เตยสวย
เอาเดี๋ยวค่ะงั้นก็ถ่ายรูปด้านนี้
ถ่ายรูป ได้ได้เอารูปร้านก่อน
ใครได้ถ่ายให้มันดิ คนเดียวอ่ะ
เขายังไม่รู้ว่าจะลงตรงไหนเลยเอาเหรอ
ถ่ายวิดีโออยู่อ่ะ
ขอยังขอยัง
ถ่ายวิดีโออยู่อ่ะลี่
ฮะ
ใช่ไหม
เปล่า
เอางั้นเราต่อภาคสองค่ะเจ๊กล้วยนึกออกแล้ว
เอา
ยังนึกไม่ออก
เอาแล้วให้เวลานึกเฮ้ย
ขอขอขอให้เตยสวยแบบเกาหลีอย่างนี้ตลอดไปนะคะ
แล้วถ้าเกิดต่อไปเกาหลีมันไม่ฮิตเป็นอเมริกันญี่ปุ่นขึ้นมาจะทำยังไงอย่างกล้วยเขาต้องไปโมหน้าใหม่
แกสอง
ไม่ได้ละหน้าหน้าแม่ละ
แล้วเราจะพูดอะไรอ่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอามันอยู่ที่ใจ เอาแก่สอง
เก็บเบอร์สอง
อุ้ย
แก
เอาถ่ายถ่ายเป็นคนถ่ายเลย สาธุค่ะ ถ้ามีเพื่อนอยากไปมีใคร อย่าดิ เดี๋ยวได้ไปเดี๋ยวได้ไป ต่อไปต่อไป
แก่สาม
แกสามโพส
ขอให้เตยมีความสุขทุกๆวัน
ค่ะ เอาแกซี เอาแกซีถ่ายไป
เออมีความสุขมากๆสมหวังทุกประการเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่
เป็นเพื่อนที่ดีด้วย
ของพวกเราทุกคนเป็นเพื่อนกันตลอดไป อ่ะอ่ะอ่ะให้ให้เขาพูดเจ้าตัวพูด
อุ้ย ต้องพูดอะไร
นึกไม่ออก
ค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ทำให้เออแต่จริงๆแต่เกิดเมื่อวาน
นานไปไหม
จริงจริงๆเกิดเมื่อวานนะ
อ้าวเกิดเมื่อวานวันนี้พูดได้เหรออาจจะเลีย
เกิดเกิดเมื่อวานค่ะแต่ย้อนหลังให้ก็ได้ก็โอเคขอบคุณเพื่อนๆทุกคน แค่นี้แหละจบตัดจบ
อ่า
ตัดจบไปเลยตัดจบไปเลย
ตัดเค้กตัดเค้กตัดเค้ก
เฮ้ยเขาไม่ให้ช้อนมา
อ๋อเขาให้เธอเลีย เขาให้เธอเลีย น้องคะขอช้อนหน่อยค่ะ
เลียเลียเลีย
เพื่อนไม่กล้ากินด้วย